สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเกษยายงภูมิพุทธานะคะและคุณขวัญใจสังกทินและคุณสุดารัตน์กระแสสินนะคะเราสามคนจากครัวการอาชีพนะคะพบกันช่วงเย็นของวันศุกร์นะคะช่วงนี้อากาศดีขึ้นกว่าเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ
ค่ะ เมื่อวานฝนตกค่ะ
ช่วงนี้ถ้าอากาศดีขึ้นเราก็จะทำ
ขนมอร่อย
ถ้าฝนตกก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยากนอนใช่ไหมไม่อยากทำอะไร
สบาย ไม่อยากทำ
นะคะในช่วงนี้นะคะหลังจากที่ท่านผู้ชมติดตามครัวการอาชีพมาแล้วนะคะเรานำเสนอในเรื่องของการทำเปี๊ยะ
ค่ะ
หิมะใช่ไหมคะรสชาติต่างๆแล้วก็ไส้ที่เป็นไส้ครีมคัสตาร์ดแต่สำหรับวันนี้เราเห็นว่าใกล้ช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์มาแล้วก็
ค่ะ ก็วันที่ 25 นี้แล้วนะคะ ที่จะเป็นวันไหว้พระจันทร์ค่ะ
ค่ะ เราก็จะนำเสนอในเรื่องของการทำเปี๊ยะไหว้พระจันทร์นะคะซึ่งเปี๊ยะไหว้พระจันทร์เนี่ยนะคะในส่วนของตัวเปลือกนะคะก็จะมีในส่วนของตัวแป้งนะคะตัวน้ำมันตัวน้ำเชื่อมแล้วก็ในส่วนของไส้นี่เราเคยนำเสนอท่านผู้ชมไปในเรื่องของไส้
ค่ะ
อะไรบ้างคะใจจำได้ไหม
ไส้ทุเรียน ไส้โง่ยิงนะคะ แล้วก็ไส้
ชาเขียว
เม็ดบัวโกวน
<laughs> สำหรับวันนี้จะเป็นไส้งาดำนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเราจะมาดู
ค่ะ
ว่าในส่วนของตัวเปี๊ยะเนี่ยนะคะสิ่งสำคัญของการทำเปลือกก็คือการทำน้ำเชื่อมนะคะ
ค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีตัวน้ำเชื่อมนี้นะคะ ขนมเปี๊ยะท่านผู้ชมอาจจะเป็นเขาเรียกตกเท้าช้างนะคะตกเท้าช้างเป็นยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำให้ดู
นะคะในส่วนของตัวน้ำเชื่อมนะคะเราจะอธิบายวิธีการทำน้ำเชื่อมซะก่อนนะคะว่าถ้าหากเราจะทำเปี๊ยะไหว้พระจันทร์แล้วก็ทำตัวเปลือกนะคะจะต้องมีส่วนผสมของน้ำเชื่อมนะคะซึ่งจะต้องเอาไปผสมกับแป้งสาลีแล้วก็น้ำมันน้ำด่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะน้ำด่างแล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ
นะคะ แต่นี้ในส่วนของน้ำเชื่อมเราจะใช้ในส่วนของน้ำตาลทราย
ค่ะ วันนี้เราใช้น้ำตาลทราย 2 กิโลกรัมนะคะ
ค่ะน้ำตาลทรายขาวธรรมดาเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเลือกน้ำตาลสะอาดนะคะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ได้ทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ น้ำตาลปี๊บ 100 กรัมค่ะ
ค่ะนอกจากน้ำตาลทรายแล้วสีนะคะแล้วก็ความหอมเราจะได้จากน้ำตาลปี๊บ
ค่ะ ถ้าหากว่าเป็นเพชรบุรีนี้เขาเรียกน้ำตาลโตนดนะคะ แต่ถ้าหากว่าถ้าเป็นทางสมุทรสาครสมุทรสงครามทางนู้นเขาเรียกน้ำตาลมะพร้าวนะคะ
ค่ะนะคะ
น้ำสะอาด 1 กิโลครึ่งค่ะ หรือ 1,500 กรัมก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเอาไปชั่งเป็นตาชั่งใหญ่นะคะ
ค่ะ
น้ำมะนาวนะคะ ครึ่งผล หรือถ้าหากว่าท่านผู้ชมใช้ช้อนตวง อาจจะใช้ 1 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ กรดมะนาวเศษ1/4ช้อนชาค่ะ กรดมะนาวนี่ก็เป็นเกล็ดนะคะท่านผู้ชมหาซื้อได้ตามร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะกรดมะนาวชื่อบอกแล้วนะคะว่าจะมีรสเปรี้ยวๆค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมจะดูว่าในส่วนของน้ำเชื่อมนะคะ ที่เรานำเสนอไปก็คือมีส่วนของน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายค่ะ
เท่าไหร่คะนุช
200อนุนุชตอบค่ะ
2 กิโล
น้ำตาล 2 กิโลค่ะจะบอกว่า200 กิโลตายแล้วเชื่อมกันตาย น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
เลยพูดไม่ถูกเลยใช่ไหม
เลยพูดไม่ถูกเลยบอก200 กิโลค่ะ
ค่ะน้ำตาลทราย2 กิโล
ค่ะ
น้ำตาลปี๊บเท่าไหร่คะหัวใจ
100 กรัมค่ะ
น้ำสะอาด
1 กิโลครึ่งค่ะ
1 กิโลครึ่งค่ะ
ค่ะน้ำมะนาว
1 ช้อนโต๊ะหรือครึ่งผลใหญ่ๆ
1ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะอันนี้ใส่มาเลยค่ะใส่มาเลย
นะคะ ค่ะ จากนั้นก็ยังมีกรดมะนาวนะคะอีกเศษ1/4ช้อนชาค่ะเราจะผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะนำขึ้นตั้งไฟ
ค่ะนี่คนสักนิดหนึ่งก่อนค่ะ
ระยะแรกนี่ก็เป็นไฟแรงได้นิดนึงนะคะพอรอเดือดแล้วก็ต้องเบาไฟนะคะเดี๋ยวท่านอาจารย์เกษยาจะสาธิตการทำนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมเคี่ยวน้ำเชื่อมไม่ได้ที่นะคะน้ำเชื่อมไม่ดีหากว่าเหลวเกินไปนะคะขนมของท่านผู้ชมเวลาที่กดลงไปในพิมพ์นะคะแล้วเวลาที่นำไปอบเนี่ยมันจะเยิ้มลงมาเป็นเหมือนเท้าช้างลักษณะของเท้าช้างก็คือเป็นเท้าแล้วก็จะมีตรงข้างๆนะคะเป็นขอบๆลงมานะคะอันนั้นคือน้ำเชื่อมที่เชื่อมเหลวเกินไปนะคะหรือถ้าหากว่าท่านผู้ชมเคี่ยวน้ำเชื่อม ข้นเกินไปนะคะขนมท่านผู้ชมก็จะออกสีเข้มเกินไปแล้วก็ลักษณะคือขนมแข็งๆนะคะอันนี้มาดูในส่วนของหม้อน้ำเชื่อมนะคะ
ค่ะวิธีการต้มน้ำเชื่อมนะคะท่านผู้ชมก็นำน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บน้ำมะนาวกรดมะนาวนะคะแล้วก็น้ำใส่ภาชนะหรือใส่หม้อนะคะที่มีขนาดใหญ่
อยากดูที่มันเป็นเท้าช้างมันน่าเกลียดจริง
ให้เปลวไฟอยู่ที่ก้นหม้อนะคะช่วงแรกท่านผู้ชมสามารถที่จะคนน้ำตาลนะคะให้น้ำตาลละลายซะก่อนนะคะ
แป้งจะลงไปกอง อยู่แล้ว
แล้วก็ตั้งไฟที่แรงได้นะคะช่วงนี้หลังจากที่น้ำตาลเดือดดีแล้วนะคะ ในส่วนของน้ำตาลกับน้ำเนี่ยเดือดนะคะพอเดือดพล่านดีแล้วท่านผู้ชมหรี่ไฟนะคะหรี่ไฟให้น้ำเชื่อมเดือดปุดๆระยะเวลาในการต้มน้ำเชื่อมนะคะ 1-2 ชั่วโมงหรืออาจจะถึง3 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับ ความแรงของไฟแล้วก็ ปริมาณของน้ำเชื่อมที่เราต้ม
ปริมาณ ค่ะ
นะคะถ้าหากท่านผู้ชมต้มน้ำเชื่อมทีหนึ่ง4 กิโลนะคะเพราะช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์เราจะต้มน้ำเชื่อมเยอะเพื่อว่าที่เราจะทำขนมได้จำนวนมากก็ต้มไปทีเดียวเลยใส่หม้อใบใหญ่นะคะใส่น้ำตาลใส่น้ำใส่น้ำตาลปี๊บใส่มะนาวใส่กรดมะนาวคนพอละลาย
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หรี่ไฟนะคะต้มไม่เดือดแล้วหรี่ไฟนะคะช่วงแรกน้ำเชื่อมที่ได้จะเป็นสีขาวแบบขณะนี้นะคะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาเราต้มน้ำเชื่อมนะคะ เราจะได้น้ำเชื่อมสีแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคือสีที่เป็นสีแดงเข้มนะคะ
ค่ะสีออกทองทองถ้าหากว่าเราใช้ช้อนตักแล้ว
ไข่นี่ก็ได้นะคะ
ก็ ยืดดูค่ะ
ค่ะสำหรับน้ำเชื่อมนะคะที่เราเคี่ยวได้ที่ดีแล้วลักษณะจะมีความเหนียวนะคะเป็นยางมะตูมอ่อนๆ สีจะเป็นสีเหลืองทอง
ค่ะ
นะคะมีความหนืดนะคะ
แล้วก็หอมนะคะ
ค่ะ ความหอมนี่ก็ได้หอมจากมะนาวหอมจากน้ำตาลนะคะสีจะอ่อนหรือจะแก่ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ การเคี่ยวน้ำเชื่อม
ค่ะ ถ้าเราใช้ไฟแรงระยะเวลาสั้นเพราะน้ำเชื่อมจะข้นเร็ว
ค่ะ
สีของน้ำเชื่อมก็จะอ่อน
ค่ะ
แต่ถ้าท่านผู้ชมใช้ไฟอ่อนระยะเวลายาวนานสีของน้ำเชื่อมจะค่อนข้างแดงจะเข้มนะคะแต่นี้เวลาวิธีหลังจากที่เราต้มแล้วเราจะทดสอบว่าน้ำเชื่อมเนี่ยมันได้ที่หรือยังนะคะก็ใช้วิธีการหนึ่งเอาน้ำใส่ถ้วยแล้วก็ตักน้ำเชื่อมที่ข้นได้ที่หยอดใส่ลงไปในน้ำเย็น
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราจับดูนะคะน้ำเชื่อมจะ
หนืดๆเป็นยาง
หนืดเป็นยาง รวมตัวกันเป็นก้อนแต่ไม่ถึงขนาดแข็ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ถ้าใส่ลงไปแล้วน้ำเชื่อมกระจายแสดงว่า
กระจาย ยังอ่อนเกินไปใช้ไม่ได้
ยังอ่อนยังใช้ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมเคี่ยวน้ำเชื่อมแล้วหนึ่งสังเกตจากสี สังเกตจากการทดสอบกับน้ำ
ค่ะ
หรือถ้าท่านผู้ชมจะทดสอบนะคะดูโดยการสังเกตจากที่ขอบหม้อก็ได้นะคะเวลาเราต้มเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเวลาเราต้มเราใส่น้ำไปแล้วเนี่ยนะท่านผู้ชมจะเห็นระดับน้ำเนี่ยมันจะเกิดรอยเขาเรียกว่าคราบน้ำนะคะ
ขอบหม้อ ค่ะ ค่ะ
มันจะเกิดรอยอยู่ตรงนี้คือปริมาณที่เราต้มครั้งแรก พอต้มไปจนจะได้ที่มันจะเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะคะถ้าเป็นหม้อตรงๆมันจะดูง่ายนะคะเกือบครึ่งหนึ่งนะคะน้ำมันจะงวดลงไปให้เหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเราจะเคี่ยวน้ำเชื่อมนะคะอันนี้เราจะต้มให้ดูเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราจะได้อธิบายในส่วนของตัวเปลือกนะคะเอาละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวระหว่างนี้ต้มน้ำเชื่อมไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวก็จะได้ดูเป็นระยะแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้มาดูในส่วนของเปลือกขนมแล้วกันนะคะอันนี้เป็นเปี๊ยะที่จัดอยู่ในประเภทเปี๊ยะนิ่มเปี๊ยะนุ่มนะคะเปลือกนุ่มไม่ใช่ว่าเปลือกเป็นชั้นๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราใช้แป้งอะไรคะน้องนุช แป้งสาลีชนิดเบานะคะ
แป้งสาลีค่ะชนิดเบา
400 กรัมนะคะ
ค่ะถ้าเราจะเลือกยี่ห้อนะคะถ้าพูดกันได้เลยว่าบางครั้งบอกว่าแป้งสาลีชนิดเบา
งงค่ะ
ไม่เคยทำไม่รู้ว่ามันยี่ห้ออะไรนะคะถ้าท่านผู้ชมไปซื้อที่ตลาดนะคะร้านขายวัสดุอุปกรณ์เบเกอรี่บอกก็เลยซื้อแป้งสาลีตาโบแดงซื้อแป้งสาลีตากิเลนเหลืองก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะระบุยี่ห้อไปเลยก็ได้นะคะเพราะเดี๋ยวนี้เขามีขายเป็นถุงถุงละ1 กิโลกรัมนะคะ
ชั่งน้ำหนักมา
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
400 กรัมค่ะ
400 กรัมค่ะ
ค่ะ
น้ำเชื่อมนะคะที่เมื่อสักครู่อาจารย์เกษยาแนะนำให้เชื่อมเนี่ยนะคะปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นนะคะแล้วก็ชั่งมา425 กรัมค่ะ น้ำมันพืช200กรัมค่ะ น้ำมันพืชเนี่ยเรานิยมที่จะใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะจะไม่นิยมใช้เป็นพวกน้ำมันปาล์มนะคะ น้ำด่าง1ช้อนโต๊ะค่ะ ในส่วนของน้ำด่างนะคะมีท่านผู้ชมที่อยู่ทางขอนแก่นนะคะชื่อคุณเสียลังนะคะแนะนำมาว่าการทำน้ำด่างขวดหนึ่งเนี่ยประมาณกี่สิบคะเดี๋ยวนี้ 110
ประมาณ 100 ถึง 110 บาท
ค่ะประมาณ110 บาทถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะคะไม่อยากไปซื้อเองนะคะให้ใช้ขี้เถ้านะคะที่เวลาที่เราปรุงอาหารด้วยเตาถ่านเนี่ยนะคะให้เอาขี้เถ้าเนี่ยไปแช่กับน้ำนะคะ ให้เข้มข้นแล้วก็พอน้ำขี้เถ้าตกตะกอนนะคะก็ให้กรองเอาแต่น้ำข้างบนมานะคะแล้วก็มาทิ้งให้ตกตะกอนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะได้น้ำด่างใสๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือใช้ได้ก็คือน้ำขี้เถ้าเราเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นแป้งสาลีที่เราจะใช้นำมาผสม ครั้งหลังอีก150ขออภัยค่ะ300กรัมค่ะ
เขาเรียกว่าแป้งส่วนที่สองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในส่วนของเปลือกเปี๊ยะนะคะจะมีแป้งสาลีอยู่สองส่วนคือแป้งส่วนที่หนึ่งเนี่ย400ม
ค่ะ ใช่ค่ะ แป้งส่วนที่ 2อีก300 รวมแล้วเป็น700แต่ว่าเราจะแยกกันใส่นะคะ
ี 300 ค่ะนะคะวิธีการทำนะคะหลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยเราจะเริ่มต้นด้วยการใส่น้ำเชื่อม
นำน้ำเชื่อมนะคะใส่ลงมาในอ่างผสมนะคะ
ค่ะ น้ำเชื่อม
ท่านผู้ชมสังเกตนะคะน้ำเชื่อมถ้าดูในชามจะเหมือนกับข้นๆนะคะแต่ว่า
ค่ะ
เวลาที่เราเทมาเนี่ยจะเห็นเป็นสีเหลืองทองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หนืดประมาณนี้ท่านผู้ชมสังเกตให้ดีนะคะว่าหนืดพอที่
ค่ะนุชช่วย เติมน้ำมันดีไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้ขูนให้หมดนะคะเพราะว่าในส่วนผสมถ้าหากว่าเราใส่ไม่หมดส่วนผสมของท่านผู้ชมก็จะขาดไปนะคะ
ค่ะ
น้ำมันพืชหรือน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยนะคะ200กรัม
ค่ะน้ำด่าง
แล้วก็น้ำด่างอีก1ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงมานะคะแล้วก็คนผสม ให้เข้ากันนะคะลักษณะเข้ากันก็คือลักษณะจะเป็นวุ้นนะคะ
จนกระทั่งรวมเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในส่วนนี้
ในส่วน
อนุ
ไม่ค่ะทุกท่านกำลังจะถามว่าในส่วนของน้ำเชื่อมเนี่ยค่ะถ้าสมมติเราทำข้ามปีได้ไหมคะอาจารย์
พูดเลยนุชเลย ค่ะ ได้ค่ะโดยปกติแล้วถ้าหากเรา ทำอาชีพขายขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์ถ้าเราจะต้มน้ำเชื่อมใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขนมเปี๊ยะที่คุณภาพไม่ค่อยดีส่วนมากแล้วถ้าหากเราจะทำปีนี้นะคะทำเทศกาลทำขนมเสร็จเรียบร้อยพอหมดขายขนมหมดเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะปิดเตาล้างเครื่องไม้เครื่องมือก็จะต้มน้ำเชื่อมไว้เลย
อืมค่ะ
นะคะต้มแล้วก็เก็บใส่ภาชนะนะคะอาจจะเป็นถังพลาสติกนะคะ
อื
ถังเคลือบอะไรประเภทอย่างนั้นนะคะ
ม
ค่ะเขาเรียกว่าบ่มน้ำเชื่อมใช่ไหมคะ
ค่ะต้มไว้เลยน้ำเชื่อมอันนี้จะไม่เสียนะคะ
อืมสามารถเก็บไว้ได้
นะคะ
เก็บไว้
ข้ามปี
ลักษณะจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับวุ้นอย่างเงี้ยนะคะให้เข้ากัน
ได้ ค่ะ ในส่วนนี้เราเรียกว่าผสมน้ำมันน้ำเชื่อมน้ำด่าง
ค่ะ
สามอย่างเนี่ยคนให้เข้ากัน คุณสมบัติของน้ำด่างก็จะช่วยให้เปลือกเปี๊ยะเนี่ยมีสีสวยนะคะ
หลังจากที่เราคนเป็นลักษณะเป็นวุ้นอย่างนี้แล้วนะคะก็ใช้ได้แล้วนะคะก็ใส่แป้งที่เราร่อนไว้แล้วเนี่ยนะคะอีก400กรัมก็คือแป้งสาลีชนิดเบานะคะ
ในส่วนที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าหากท่านผู้ชมทำจำนวนมากนะคะแล้วมีเครื่องนวดใช้เครื่องลงไปเลยนะคะส่วนนี้นะคะ
เป็นเครื่องสำหรับนวดแป้งใช่ไหมคะเครื่องเหนียวเหนียวแป้งเหนียวเหนียวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช้ตัวใบไม้อะค่ะตีได้เลยนะคะ เพราะว่าลักษณะของแป้งช่วงแรกเนี่ยจะค่อนข้างเหลวนะคะ
อันนี้เราใช้เครื่องนวดขนมปังนวดได้ไหมคะอาจารย์
ถ้านวดขนมปังเนี่ยมันจะเป็นสองแขนมันจะฉีกลักษณะแป้งนี้มันไม่ได้เหนียวเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เครื่องผสมก็จะใช้เป็นตัวใบไม้
อืม อืม
ตัวที่เราตีเนยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
นะคะ ในส่วนที่คุณขวัญใจกำลังผสมอยู่นี้นะคะจะมีน้ำเชื่อมที่เราต้มทิ้งไว้นะคะ425 กรัมผสมกับน้ำมันถั่วนะคะก็เป็นน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าอดีตแต่ก่อนนี่ก็ใช้น้ำมันถั่วลิสงแต่รู้สึกว่ากลิ่นมันค่อนข้างจะแรงนะคะ
อืม ค่ะ
ปัจจุบันนี้เราก็จะมาปรับใช้เป็นประเภทพวกน้ำมันถั่วลิสงน้ำมันถั่วเหลืองแทนนะคะน้ำมันพืชเนี่ยนะคะที่ทำจากถั่วแล้วก็จะมีน้ำด่าง
น้ำมันพืช
นำสามอย่างเนี่ยนำมาผสมเข้าด้วยกันแล้วก็เติมแป้งส่วนที่หนึ่งลงไป400 กรัมนะคะ
ค่ะ
ในส่วนนี้ถ้าหากท่านผู้ชมทำช่วงวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะห่อตัวเปลือกเราสามารถที่จะทิ้งค้างคืนไว้ได้หนึ่งคืน
ค่ะ
หรือถ้าหากเรามีเวลาน้อยเราอยากจะ ทำเลยก็อาจจะต้องพักแป้งไว้สัก
1 ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะเราจะมีแป้งส่วนที่พักไว้ให้ท่านผู้ชมดูว่าลักษณะของตัวแป้งส่วนที่เราทำทิ้งไว้กับที่ผสมใหม่ๆผสมใหม่เนี่ยแป้งจะเหลวแป้งจะยังไม่ขึ้นนะคะยังเหลวแต่ถ้าแป้งผสมทิ้งไว้มันจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมันฟูขึ้นนะคะหัวใจ
ค่ะ
ค่ะ
แป้งจะฟูขึ้นแล้วจะแห้งขึ้น
ค่ะ
นะคะ
แล้วสีก็จะเข้มขึ้นด้วยนะคะ
แป้ง สีก็จะเข้มขึ้นอันนี้เราพักไว้เมื่อเช้า
ค่ะ
ทำเมื่อตอน9 โมงเช้าในอ่าง เนี่ยค่ะที่สีเข้มๆเนี่ยนะคะ
อันนี้
ส่วนที่คุณขวัญใจกำลังคนอยู่นี่เราเพิ่งผสมใหม่
ค่ะลักษณะคล้ายๆกับน้ำตาลปี๊บนะคะ
ใช่ค่ะ
จะเหลวๆพอประมาณนะคะท่านผู้ชมถ้าคนเหลวอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าเป็นลักษณะที่ถูกต้องแล้วแล้วยังมีแป้งส่วนที่2อีกนะคะ
ค่ะ เราจะพักแป้งส่วนที่หนึ่งไว้หนึ่งคืนก็ได้ถ้าเราจะทำพรุ่งนี้
อันนี้ก็จะพักแป้ง ค่ะ
หรือถ้าเราจะทำวันนี้เลยก็พักไว้สักชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
นะคะพอเราได้สักชั่วโมงหนึ่งแป้งเนี่ยมันจะแห้งสีมันจะเข้มขึ้นนะท่านผู้ชมเราจะมาเติมแป้งส่วนที่สองอีก
ส่วนที่ 2อีก300กรัมค่ะ
อ้าวเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเติมแป้งเลยนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำ
อันนี้พักไว้ก่อนอย่าลืมหาอะไรคุมให้ด้วยนะคะ
ค่ะได้เลย
อันนี้แป้งส่วนที่2ก็อีก300กรัมก็คือแป้งสาลีชนิดเบานะคะ
ค่ะ นุชต้องเอาพาย
พายางมาคืนด้วยค่ะ
ยางมาคืนด้วย
ค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะวางไว้ด้านหลังได้เลยค่ะนุชมาด้านนี้ได้เลยค่ะ ค่ะแป้งส่วนที่สองอีก300 กรัมเพราะฉะนั้นส่วนนี้ท่านผู้ชมต้องใช้แรงหน่อยถ้าเรามีเครื่องมันก็ทุ่นแรงใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะ
เดี๋ยวพอผสมพอเข้ากันแล้วนำมานวดได้ไหม
แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องก็ มือก็ได้ใส่ถุงมือสาเหตุที่เราให้ใส่ถุงมือหรือใส่ถุงพลาสติกเพราะว่าแป้งมันจะมีความแฉะความเหนียวมันจะติดมือไม่สะดวกนะคะ
ค่ะ มันจะติดค่ะ
อันนี้คุณใจก็นวดไปค่ะ นะคะระหว่างคุณใจกำลังนวดอยู่ช่วงนี้มันยังไม่เข้ากันอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูน้ำเชื่อมสักนิดหนึ่งนะคะในส่วนของน้ำเชื่อมเมื่อสักครู่นี้ที่เราต้มไว้นะคะชุดแรกจะยังไม่เดือดตอนนี้เริ่มเดือดแล้ว ช่วงนี้ถ้าน้ำเชื่อมเดือดเนี่ยมันจะเป็นฟองเต็ม ปากหม้อใช่ไหมคะเต็มปากเนี่ยค่ะภาชนะเนี่ยนะคะถ้าหากเราใช้ หม้อต้มนะคะ ควรจะเป็นเรื่องหม้อที่ขนาดใหญ่นะคะแล้วเปลวไฟนี่อยู่ที่ก้นหม้อ
ค่ะ
ถ้าเราเลือกใช้หม้อใบเล็กแล้วเปลวไฟเนี่ยออกมาด้านข้างของหม้อเนี่ยนะคะจะทำให้ ด้านข้างของหม้อเนี่ยเกิดการไหม้ได้เพราะว่าน้ำเชื่อมขณะที่เราต้มเนี่ยมันจะงวดไปเรื่อยๆด้านข้างของหม้อถ้าไฟมันลามข้างออกมามันก็จะไหม้เป็นสีน้ำตาล
อืม
นะคะมีกลิ่นหอมไหม้
ค่ะ
นะคะก็จะทำให้ลักษณะของสีของน้ำเชื่อมเนี่ยมันจะเข้มเร็วเกินไป
ค่ะ
นะคะท่านผู้ชมหลังจากที่เราต้มเดือดดีแล้วท่านผู้ชมก็หรี่ไฟ ให้น้ำเชื่อมแค่เดือดปุดๆพอนะคะ อย่างนี้ฮะพอเราหรี่ไฟนะคะน้ำเชื่อมที่เคยเดือดพล่านก็จะเดือดเฉพาะก้นหม้อตรงกลางหม้อ
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะใช้ระยะเวลาในการเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
ค่ะ
นะคะขึ้นอยู่กับ ปริมาณของน้ำเชื่อมแล้วก็ความแรงของไฟที่เราต้ม
ไฟ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านผู้ชมมีน้ำเชื่อมเก่าหมายถึงว่าคำว่าน้ำเชื่อมเก่าหมายถึงว่าน้ำเชื่อมที่เราต้มทิ้งค้างไว้แล้วท่านผู้ชมสามารถที่จะมาผสมกับน้ำเชื่อมใหม่ก็ได้เขาเรียกว่ามันเรียกสีได้เร็วขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะสีของน้ำเชื่อมเก่ามันแดงอยู่แล้วเราก็มาเติมกับน้ำเชื่อมใหม่อันนี้เราก็จะต้มเคี่ยวงวดไปเรื่อยๆก็จะได้ลักษณะของน้ำเชื่อมเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนั้นจะเป็นวิธีการ ต้มน้ำเชื่อมนะคะเพราะฉะนั้นหากท่านผู้ชมจะทำเปลือกแบบที่คุณขวัญใจกำลังนวดอยู่เนี่ยท่านผู้ชมต้องต้มน้ำเชื่อมซะก่อนให้ได้ที่ไม่ควรจะต้มเสร็จแล้วใช้เลยควรจะต้มทิ้ง พักไว้นะคะให้น้ำเชื่อมเย็นซะก่อนแล้วถึงจะนำมาใช้นะคะ
ทิ้งค้างไว้ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากช่วงของปลายเดือนช่วงนี้ท่านผู้ชมก็ยังพอมีเวลาสามารถที่จะต้มน้ำเชื่อมไหว้พระจันทร์ไว้ได้เลย
ค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
นะคะ
ท่านผู้ชมที่ถามมานะคะ ว่าไปซื้อน้ำเชื่อมที่เขาเชื่อมไว้ ที่เป็นกระป๋องได้ไหม
ค่ะ ก็ได้ค่ะถ้าเราจะไม่ต้มเองแต่ถ้าเราซื้อราคามันก็สูงแต่ถ้าเราทำเอง
นะคะ ค่ะ
ราคามันก็จะถูกลงค่ะประหยัด
ค่ะ เพราะว่าน้ำนี่แบบเราก็ลองจากก๊อกได้เลยนะคะ
ค่ะตอนนี้ระหว่างที่น้ำเชื่อมก็กำลังต้มคุณขวัญใจก็กำลังนวดแป้งเดี๋ยวกว่าจะนวดแป้งได้ที่แล้วก็มาตัดแบ่งเพื่อที่จะมาหุ้มไส้เราจะมาดูเรื่องไส้เดี๋ยวให้นุชอธิบายเรื่องไส้
ค่ะค่ะ
นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ ส่วนผสมของไส้นะคะก็จะมีงาดำคั่ว